สวัสดีค่ะ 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 เดี๋ยวขอเช็คนิดนึงนะคะ เสียงได้ปะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ สู่เพจHappy and Successful Life นะคะ สุขสำเร็จง่ายๆ by Dr. Gift นะคะ วันนี้ มาฉลองวันแม่ที่ทะเลชะอำนะคะ วันเห็นพระจันทร์เต็มดวงเลยเห็นเปล่าสวยมากเลยนะคะ แล้วเราก็ตอน มาทานข้าว ดินเนอร์นะคะ ค่ำๆริมทะเลเลยแบบว่า บรรยากาศดีสุดๆ แล้วก็เด็กๆเพียบเลยนะคะ เด็กๆเพียบเลย วันนี้มาให้ของขวัญวันแม่เนาะวันนี้มาให้ของขวัญวันแม่ ก็ขึ้นจั่วหัวข้อไว้บอกว่า วิธีการที่จะสร้างครอบครัวที่มีความรู้สึกปลอดภัยนะคะ เป็น Secure Family นะคะ แล้วก็เรื่องเกี่ยวกับวิธีการสร้างunconditional love หรือว่าความรักไร้เงื่อนไขนั่นเองนะคะ ก็เนื่องจากวันนี้เป็นวันแม่นะก็เลยอยากพูดเรื่องเกี่ยวกับความรักนะคะ ความรักในครอบครัว ซึ่งความรักของคุณแม่เนี่ยที่ถ่ายทอดไปสู่ลูกเนี่ย มันยิ่งใหญ่จริง ๆนะคะ แล้วก็ แม่เนี่ยก็มีหน้าที่ที่จะเลี้ยงดูฟูมฟักลูกให้เติบโตเนาะให้เป็นคนดีให้เป็น ให้ความรักให้ความอบอุ่นอะไรเงี้ย ดูแลลูกให้เป็นคนดีในสังคมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ให้เติบโตขึ้นมาเป็นคนดีในสังคมทีนี้ การดูแลลูกการให้ความรักของแม่ให้กับลูกเนี่ยมันไม่มี question หรอก มันไม่มีเขาเรียกว่าอะไร มันไม่ตั้งคำถามมันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันไม่มีข้อสงสัยหรอกว่า แม่รักลูกหรือไม่รัก คือยังไงแม่ทุกคนรักลูกในโลกนี้รักอยู่แล้วนะคะ แต่ทีนี้ ในเรื่องความรักเนี่ย ในเรื่องของการแสดงออกเนี่ย บางทีมันอาจจะ การแสดงออกความรักที่ส่งไปหาลูกเนี่ย บางที มันก็มีทั้งให้ความอบอุ่นนะคะ บางทีมันก็อาจจะแบบลูกอาจจะรับความอบอุ่น ของแม่ไม่ได้นะคะ เนื่องจากว่า คุณแม่บางคนอาจจะประสบปัญหานะคะ มีความทุกข์มีปัญหาในครอบครัวนะคะ มีปัญหาเรื่องเศรษฐกิจมีปัญหาเรื่องงาน หรือว่าแม้กระทั่งว่าตัวเองคุณแม่เนี่ย เกิดมาในครอบครัวที่ไม่อบอุ่นนะคะเพราะฉะนั้นการแสดงออกให้ความรักลูกเนี่ยก็อาจจะแบบแสดงออกอย่างที่ ตัวเองเคยได้รับความรักมานะคะ มันก็อาจจะไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรนะลูกก็อาจจะไม่ได้รับ ถึงความอบอุ่นตรงนั้นนะคะมันทำให้เด็กๆเนี่ยก็จะรู้สึกว่าไม่ปลอดภัยเนาะถ้าเกิดว่า ให้ความรักไม่ถูกวิธีนะคะให้ความรักไม่ถูกวิธีก็อาจจะเช่นแบบ การ ดุด่าว่ากล่าวนะคะที่มากเกินไปการใช้อารมณ์รุนแรงหรือว่าการตีหรือว่า ประชดนะคะ เปรียบเปยหรือว่าคุณแม่บางท่านเนี่ยก็ อยู่ในสภาวะที่เขาเรียกว่าอะไรนะ อาจจะป่วยนะคะ อาจจะไม่สบายนะคะหรือต้องรับภาระภายในบ้านหนักหนาสาหัสแล้วก็ภายนอกบ้านด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยลูกๆก็จะเห็นคุณแม่เนี่ยมีความทุกข์เนาะ มีความ เจ็บป่วยนะคะ ซึ่ง ลูกเนี่ยก็คือมีสายสัมพันธ์อยู่กับคุณแม่อยู่แล้วอะก็มันก็จะมีการคอนเน็กทางด้านอารมณ์นะคะกับคุณแม่นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็รับความทุกข์รับปัญหารับความเจ็บปวด เข้ามา ในตัวเองนะคะพอมันเป็นอย่างนี้เนี่ยนะคะก็คือว่าจะเห็นว่าพ่อแม่หรือผู้ใหญ่ที่ไม่มีความซีเคียวอะ ตัวเขาเองเนี่ยไม่รู้สึกปลอดภัยเนี่ยนะคะมันก็ถ่ายทอดลงไปสู่ลูกนะคะมันก็จะหันด้านที่ไม่ปลอดภัยเข้าหาลูกเนาะก็จะมองโลกในแง่ร้ายแล้วก็ ส่งแต่ความทุกข์เข้าไปนะคะ วันนี้ จริงๆแล้วก็เป็นวันแม่ก็เลยอยากจะ ให้ทุกคนมีความรักแล้วก็มีความรู้สึกปลอดภัยในครอบครัวนะคะ ทีนี้ การที่เราจะหันด้านที่ปลอดภัยเข้าหาลูกเนี่ยให้ความอบอุ่นกับลูกได้เนี่ยตัวเราเองต้องเขาเรียกว่าอะไรนะมันก็ต้องหาวิธีอ่ะคนที่เป็นพ่อเป็นแม่เนาะมันก็ต้องหาวิธีว่าทำยังไงอ่ะ ที่จะทำให้ตัวเองอ่ะรู้สึกปลอดภัยพอที่จะส่งความรักและความรู้สึกปลอดภัยอ่ะ กับโลกใบนี้ ออกไปสู่ลูกนะคะ นี้พี่ก็จะพูดอยู่ตลอดเลยว่าพี่ก็จะพูดอยู่ในเพจตลอดเลยว่า บางทีเรื่องที่เป็นความทุกข์นะเรื่องที่ท้าทายต่างๆที่มันเข้ามานะคะ มันเป็นความจริงแหละนะสวัสดีค่ะ มาฟังเสียงทะเลเสียงคลื่นกัน บรรยากาศทะเลที่ชะอำ แถวนี้แบบ ทะเลสวยมากนะคะ ก็เลยอยากให้ดูแล้ววันนี้วันพระจันทร์เต็มดวงด้วยอ่ะเดี๋ยวกลับมาต่อคือว่า พี่ จะพูดเรื่องนี้ตลอดว่าทำไงให้เรามีความรู้สึกว่าเราปลอดภัย อยู่บนโลกใบนี้นะคะ ถึงแม้ว่าเราจะเจอเรื่องท้าทายนะคะ เรื่องปัญหาเรื่องงาน ปัญหาเรื่องสุขภาพ ปัญหาเรื่อง การเงินนะคะ ปัญหาเรื่องความรักอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คนที่เป็นผู้ใหญ่แล้วก็ยังรู้สึกว่ามันอ่อนไหวอ่ะ มันรู้สึกไม่ปลอดภัยกับโลกใบนี้ มันรู้สึกว่าโลกมันไม่เป็นมิตรกับเราอ่ะ มันรู้สึกกลัวจังเลย เราจะสามารถที่จะ ฝ่าฟันปัญหาและอุปสรรคต่างๆไปได้ไหม เราจะมีชีวิตรอดอยู่ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เดี๋ยวพี่ก็จะเสนอแนวทางตลอดเลยว่า ลองหามุมเอาความรักเข้ามาใช้ สวัสดีค่ะ เอ๊ะน้องน้อยนา สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่ริมทะเลนะคะ พูดต่อ <laughs> ลืมเลย ทำไงเรารู้สึกว่า เราปลอดภัยที่อยู่บนโลกใบนี้ทั้งที่เราก็เจอเรื่องท้าทายนะคะ แล้วทำไงให้เราไม่หวั่นไหวนะคะ แล้วก็สามารถที่จะก้าวข้ามเรื่องของปัญหาต่างๆ เรื่องของเรื่องท้าทายต่างๆไปได้นะคะ แล้วพอเรารู้สึกปลอดภัยเนี่ยมันก็ส่งความรู้สึกเนี้ยไปยังลูกนะคะ สามารถที่จะให้ความรักลูกได้นะคะ เป็น secure attachment ก็คือว่าเป็นพ่อแม่ที่ อยู่เพื่อลูกแล้วก็หันด้านที่รัก ส่งความรักและความอบอุ่นให้ลูกนะคะ ให้ลูกรู้สึกว่าเฮ้ยเรามีที่ยึดเกาะยึดเหนี่ยวก็คือพ่อแม่เรา แล้วความรักของพ่อแม่เราเนี่ยก็ไร้เงื่อนไขจริงๆ แล้วก็ มีความรู้สึกว่าปลอดภัย พอเด็กมีความรู้สึกว่าปลอดภัยอ่ะเขาก็เติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่ มีทัศนคติที่เป็นบวก แล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ สามารถที่จะเผชิญกับปัญหาและอุปสรรค แล้วก็สามารถที่จะ ดำเนินชีวิตได้อย่างมีความสุขนะคะ บนโลกใบนี้นะคะ ก็คือว่าตัวพ่อแม่เองอ่ะต้องรู้สึกปลอดภัยก่อน แต่ถ้าเรารู้สึกไม่ปลอดภัยเนี่ย ก็เนี่ยแหละลองกลับมาลองกลับมาดูว่าที่พยายามเน้นก็คือว่า ลองถ้ามีเรื่องที่มีความทุกข์นะ หรือว่าเราคิดลบ หรือว่าเราคิดอะไรที่แบบ มันรู้สึกว่ามันแย่แล้ว หรือรู้สึกว่าแบบ คิดไม่ดีกับตัวเอง พูดไม่ดีกับตัวเองเนี่ย เราต้องตั้งสติแล้ว แล้วเรา ก็ต้องลองหยุดมันนะคะ ลองหยุดมัน พอหยุดมันเสร็จนะคะ เราลองหาคำพูดดีๆให้กับตัวเองนะคะ หรือว่าท่องอะไรก็ได้ที่มันเป็นสิ่งที่ดีๆ หรือว่าสร้างจินตนาการ สร้างจินตภาพก็ได้นะคะ ในสิ่งที่ดีๆนะคะ เพื่อที่จะให้เอาความรู้สึกดีเข้าไปแทนที่ความรู้สึกที่มันรู้สึกไม่ปลอดภัย หรือความรู้สึกเป็นลบตรงนั้นนะคะ พยายามคิดกับตัวเองให้เป็นบวก เพราะฉะนั้นการคิดกับตัวเองหรือว่ามองโลกให้เป็นบวกได้เนี่ย มันต้องพยายามที่จะหา มุมดีของทุกสถานการณ์ให้ได้ เรื่องนี้ก็ต้องฝึกนะคะ หาข้อดีของทุกสถานการณ์ให้ได้เลยว่าแบบ เรื่องนี้มันมีดีอะไร เรื่องนี้มันเกิดขึ้นมา แล้วมันไม่ได้แย่ทั้งหมดนะ แล้วมันมีดีอะไรนะคะ พยายามมองข้อดีให้ได้นะคะที่เขาบอกว่ามองโลกในแง่ดีนั่นแหละนะคะ แต่พี่ก็พยายามที่จะเสนอให้มันละเอียดขึ้นมาอีกก็คือว่า ต้องตามความคิดเราให้ทัน มีสติตามความคิดตามอารมณ์ให้ทันนะคะ มีอยู่หลายๆคลิปแล้วก็จะพูดบ่อยๆก็คือว่าตามสติมีสติตามความคิดให้ทัน ตามอารมณ์ให้ทัน ตามคำพูดในหัวของตัวเองให้ทันนะคะ และมีสติรู้เนื้อรู้ตัวว่าที่เราพูดสิ่งที่เราพูดออกไปอ่ะ พยายามอย่าพูดเรื่องลบๆนะคะ แม้ว่าสิ่งนั้นน่ะมันจะเป็นสิ่งที่ลบจริงก็ตามนะคะ แต่ก็ไม่จำเป็นที่จะต้อง พูดให้มันใช้คำพูดลบเป๊ะๆนะคะ เราสามารถที่จะเลือกคำพูดให้ มันเป็นคำพูดที่ ซอฟต์ลงหรือว่าเป็นคำพูดในมุมบวกได้นะคะ พอเราทำอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆเนี่ยมัน จะทำให้ใจเรารู้สึกแบบมีความรักเกิดขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นมันก็เกิดความรักไร้เงื่อนไขเกิดขึ้นก็คือว่าเรา ไม่ว่าสถานการณ์ตรงหน้าเนี่ยมันจะเป็นยังไงก็ตาม มันจะ มีเรื่องเกี่ยวกับปัญหาเรื่องงานนะ เรื่องไม่มีคนช่วยทำงาน ไม่มี อะไรอะ เงินไม่พอใช้อะไรเงี้ย เปลี่ยนใหม่ให้หมดเลย บอกว่าเฮ้ย ก็ยังดีนะยังมีคนเนี้ยช่วยเราทำงาน ยังดีนะที่ยังมีงานนะคะ เฮ้ยยังดีนะยังมีตังค์ในกระเป๋ายังมีงานนะ ก็มีโอกาสหาเงินได้นะคะ หรือว่าแบบเฮ้ยเราก็มีความสามารถนะ เดี๋ยวเราอ่ะก็ต้องหาเงินได้นะคะ เดี๋ยวเงินก็ไหลเข้ามานะคะ เนี่ยพูดไปหาทางพูดบวกๆไปนะคะ คิดบวกๆไป เพราะฉะนั้นมันก็ทำให้อารมณ์เราดีขึ้น มองโลกในแง่ดีนะคะ หาข้อดีในสถานการณ์ให้ทุกเรื่องนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะรู้สึกปลอดภัยนะคะ รู้สึกสีเขียว เราก็จะไม่ไปพูดเล่าเรื่องความทุกข์แบบ ยังไงอะพูดแต่เรื่องความทุกข์ เอาความเครียดไปใส่ลูก พูดแต่เรื่องความเจ็บป่วยนะคะ หันแต่มุมทุกข์ๆไปให้ลูกนะคะ แล้วก็ใช้อารมณ์กับลูกนะคะพูดจาไม่ดีกับลูกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือว่ายัดเยียดความทุกข์ลงไปให้กับเด็กอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่ง ตรงนั้นน่ะ มันไม่เป็นผลดีนะคะกับเด็กๆ เพราะว่า เขาก็เด็กเขาก็แยกแยะไม่ออก แล้วก็ต่อให้เป็นผู้ใหญ่แล้วก็ตามนะคะ ถ้าเกิดว่าไม่ได้ฝึกเรื่องของพลังความคิดบวกมาเนี่ย ไอ้ความคิดลบๆเนี่ยมันก็เข้าไปสู่หัวสมองเขาอะแล้วก็มันก็กลายเป็นฝังเข้าไปใน เขาเรียกว่าอะไรอะ ฝังเข้าไปในจิตใต้สำนึกนะ แล้วมันก็ยิ่งทำให้ไปดึงดูดเรื่องลบๆเข้ามานะคะ เพราะฉะนั้นเริ่มต้นจากตัวพ่อแม่ก่อนนะคะ ว่าต้องผันมุมบวกอะให้กับลูกนะคะ ไม่ได้โกหกนะคะ แต่ว่าพยายามมองสถานการณ์ให้เป็นแง่บวกนะคะ แล้ว เราร่วมสุขกัน แต่ทุกข์เราไม่ต้องไปร่วม ก็คือว่าคำว่าทุกข์ไม่ร่วมนี่คือว่าไม่ใช่ว่าแบบไม่ช่วยเหลือกันนะคะ ไม่เห็นอกเห็นใจกันอันนั้นไม่ใช่นะคะ อย่างแต่ว่าเราต้องรู้ว่าแต่ละคนอ่ะมันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันมีชีวิตที่แยกออกจากการเป็นอิสระถึงเราจะเป็นพ่อเป็นแม่เป็นลูกก็ตามนะคะ แต่ว่าวันนี้เรามีปัญหาเรื่องงานหนักหนาสาหัสเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องเอาไปยัดให้ลูกว่า เนี่ยเธอต้องไม่ซนสิ เพราะว่าแม่เนี่ยหาเงินมาเหนื่อยยากอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แม่รู้ไหมแม่เหนื่อยขนาดไหนแม่ลำบากขนาดไหนอะไรอย่างเงี้ย ให้แยกออกจากกันอ่ะมันเป็นคนละเรื่องกันนะคะพยายามอย่าไปหันด้านทุกข์ให้ลูกนั่นเลยเพราะว่ามันจะทำให้เขามองโลกในแง่ร้ายนะคะแต่โอเคเราสามารถบอกได้ว่าช่วงนี้ งานคุณแม่จะเยอะสักหน่อยนึงนะแต่เราก็พูดในแง่ดีว่า ถึงว่าเราจะมีเวลาน้อยแต่เราก็ มีเวลาที่มีคุณภาพร่วมกันกับลูกนะคะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เนี่ยพยายามที่จะหันด้านที่มีความสุขเข้าหากัน แล้วถ้าเราเจ็บป่วยอะไรเงี้ยไม่ต้องพูดย้ำเยอะๆเพราะว่า เราป่วยอ่ะลูกก็รู้อยู่แล้วเขาก็มองเห็นอยู่แล้วเขาก็แบบ มันก็เศร้าใจอะเนาะที่เห็นพ่อแม่เจ็บป่วยแล้วเขาไม่สามารถที่จะช่วยอะไรได้เนาะ เพราะฉะนั้นน่ะ ไม่ต้องพูดย้ำๆไม่ต้องไปบอกให้ลูกเห็นใจว่าเราป่วยอะไรเงี้ยนะเพราะยิ่งพูดอ่ะ มันก็ยิ่งทำให้ตัวเราเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันฝังลงไปจิตใต้สำนึกอ่ะแล้วเราก็อาจจะแบบป่วยเป็นโรคนั้นเดี๋ยวก็โรคนี้เดี๋ยวก็โรคโน้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันก็ไม่ดีสำหรับตัวเราแล้วก็ไม่ดีสำหรับลูกด้วยลูกก็จะรู้สึกแบบไม่ปลอดภัยมากๆเลย ในการที่จะมีชีวิตอยู่บนโลกใบนี้นะคะเพราะฉะนั้นก็จะกลายเป็นผู้ใหญ่ที่ไม่มีความมั่นคงในอารมณ์อ่ะนะแล้วก็หวั่นไหวแล้วก็เครียดง่ายแล้วก็มองโลกในแง่ร้ายอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เนี่ยแหละก็คืออยากจะมา คุยเรื่องนี้แหละว่า สร้างครอบครัวให้มันมีความรักและความอบอุ่นเนี่ย ก็ต้องใช้พลังบวกนะคะแล้วก็ใช้ความรักที่แบบไร้เงื่อนไขนะคะก็คือว่าไม่ว่าสถานการณ์อะไรเกิดขึ้นก็ตาม ฉันน่ะมีความรักให้กับตัวเองและมีความรักให้กับลูกและให้กับคนอื่นอยู่เสมอนะคะทีนี้สำหรับวันนี้ วันแม่เนาะ ก็พูดถึงเรื่องลูกเหมือนกันนะคะลูกที่โตแล้วอย่างเช่น พี่กิฟเนี่ยก็เป็นลูกที่โตแล้วก็อายุเยอะมากแล้ว ก็มีคุณแม่ที่เริ่มแก่ชราภาพแล้วนะคะ ก็เหมือนกันคราวนี้กลับทางกันก็คือว่าลูกก็ต้องเป็นลูกที่เขาเรียกว่าอะไรนะเป็น secure ชายให้กับพ่อแม่ก็คือว่าต้องให้ความรู้สึกอบอุ่นมั่นคงปลอดภัยกับพ่อแม่ที่ แก่ชราแล้วมันก็กลับทางกันนะคะก็ต้องให้ความรักไร้เงื่อนไขกับพ่อแม่ที่ อายุเยอะแล้วท่านอายุเยอะแล้ว ก็ยังไงก็เหมือนกันคือหันด้านบวกนะคะหันด้านความรักเข้าหาท่านนะคะทำความเข้าใจนะคะในความที่แบบ
แล้วก็ลงมานั่งเล่นกับพื้นทราย
ในความเจ็บป่วยของพ่อแม่ แต่ไม่จำเป็นต้องเอาความเจ็บป่วยของพ่อแม่มาเป็นความทุกข์ของเรานะคะ ให้แยกให้ออกนะคะ เพราะว่าถ้าเราไปทุกข์ตามท่านเนี่ยเราก็จะไม่สามารถที่จะไปดูแลท่านได้นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมองทุกสถานการณ์ให้เป็นแง่บวกให้ได้เหมือนกันนะคะ อยู่กับปัจจุบันให้มากๆนะคะ แล้วก็ส่งความรักนะคะ ให้กับตัวเองก่อนนะคะ รักตัวเองก่อน แล้วก็ รักคุณพ่อคุณแม่แบบไร้เงื่อนไขโดยที่ไม่ต้องไปแบบพยายามบอกว่าเฮ้ยให้ท่าน หายป่วยสิ หรือว่าให้ทำอย่างนั้นสิให้ทำอย่างนี้สิตามที่ใจเราคิดว่าถ้าทำแล้วท่านอาจจะดีขึ้นอะไรเงี้ยไม่ต้องไปบอกไม่ต้องไปพูด <laughs> อะไรเงี้ยคอยดูแลแล้วก็คอย support นะคะ แล้วก็คอยให้ความรักไร้เงื่อนไขแบบ คือไม่ว่าท่านจะเรียกว่ายังไงอะ ทานอาหารหกเลอะเทอะเดินช้า พูดช้า อาจจะเผลอมีการ หงุดหงิดบ่นอะไรเงี้ยเราก็ฟังรับฟังนะคะรับฟังแล้วเราก็เขาเรียกว่า unblend ไม่ต้องเอาตัวเองเข้าไปคลุกวงในกับอารมณ์ของท่านนะคะเราก็คอยดูด้วยความเยือกเย็นเนี่ยด้วยความรักด้วยความรักความเมตตาความกรุณาเนี่ยว่าแบบ ให้รู้ว่าคุณพ่อคุณแม่ท่าน แก่แล้วนะท่านอาจจะมีโรคท่านจะหงุดหงิดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่ามันไม่เกี่ยวกันหรอกไม่เกี่ยวกับตัวเราหรอกว่าเราทำอะไรไม่ดีหรือเปล่าหรืออะไรเงี้ยเราแค่ support นะคะ ทำอารมณ์ให้เย็นนะคะมองให้เป็นเรื่องที่น่ารักอ่ะไม่รู้จะพูดว่าไง แต่มันก็ต้องผ่านการฝึกพอสมควรเลยแหละว่าแบบ ถึงคุณแม่แก่แล้วอ่ะจะบ่นเราจะจู้จี้จุกจิกจะหงุดหงิดจะ treat เราเหมือนเป็นเด็กเนี่ย เราก็ต้องเราฝึกความคิดในแง่บวกมาแล้วอะเราก็ฝึกความรักไร้เงื่อนไขมาแล้วอะก็คือ no matter ไม่ว่าท่านจะส่งความ อะไรออกมาเนี่ย อารมณ์เราไม่เกี่ยวกับอารมณ์ของคนอื่น ไม่เกี่ยวกับสิ่งแวดล้อม อารมณ์เราจะดีก็คือเราสร้างอารมณ์ดีของเราเอง แล้วก็มองท่านแบบเอ็นดูไปนะคะ แล้วก็ไม่ต้องกลัวนะคะ อยู่กับปัจจุบันแล้วเดี๋ยว มันจะคลี่คลายปัญหาได้ทุกอย่างแหละ ไม่ว่าจะเรื่องของการเจ็บป่วยนะคะ เราต้องไปหาคนมาดูแล หรือว่าต้องหาเงินทองมา support อะไรอย่างเงี้ย ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกังวลค่อยๆ อยู่กับปัจจุบัน แล้วเดี๋ยวมันมีทางออกเองนะคะ ความรักเนี่ยมันสามารถที่จะ แก้ปัญหาได้ทุกสิ่ง ขอให้มองทุกเรื่องให้เป็นมุมบวกให้ได้ ตัดความคิดลบให้ได้ ตัดอารมณ์ลบออกไปให้ได้นะคะ ตัดการพูดลบๆกับตัวเองและกับคนอื่นออกไปให้ได้ แล้วอยู่กับปัจจุบันให้มากที่สุด รับรองได้ว่า จะเป็นลูกที่ ให้ความรู้สึกปลอดภัยกับพ่อแม่ ให้เป็นของขวัญ ในวัยที่ท่านแก่เฒ่าและชราภาพแล้ว ให้เหมือนกับที่ตอนที่ท่าน เลี้ยงดูเรามาตอนเด็กๆเนาะเวลาที่ท่านทุกข์ท่านก็ไม่ได้หันด้านทุกข์ให้เข้าหาเราท่านก็ อดทนแล้วก็หาวิธีทางที่เลี้ยงดูเราด้วยความรักความอบอุ่นแล้วก็ตอบแทนท่านนะคะถึงแม้ว่าเราบางคนเนี่ยอาจจะบอกที่ฉันไม่เคยได้รับความรักอย่างนี้จากพ่อแม่ก็ไม่เป็นไร แต่ตอนนี้เราได้มาเรียนรู้ความรู้แบบนี้แล้วนะคะได้มารู้จักกันแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็ไม่กลับไปซ้ำรอยเดิมกับ เรื่องลบๆอีกแล้วเราบอกว่าตัดสินใจแล้วว่าเราจะหันด้านความสุขออก หาคนอื่นและให้ตัวเอง เพื่อตัวเราเองและเพื่อคนอื่นนั่นแหละนะคะ แล้วรับรองได้ว่าชีวิตจะมีความสุขมีความสำเร็จ สมความปรารถนาในทุกเรื่องนะคะแล้วมีทางออกในทางที่ดีทุกเรื่องนะคะ วันนี้ก็ขอให้คุณแม่คุณลูกครอบครัวทุกคน มีความสุขมากๆนะคะ ให้มีความรู้สึกสงบปลอดภัย มีทางออกมองโลกในแง่ดีนะคะแล้วก็ส่งความรักให้กับตัวเองมากๆนะคะ แล้วก็ส่งความรักให้กับคนอื่นนะคะเพื่อสร้างครอบครัวที่ อบอุ่นปลอดภัยแล้วมีรักไร้เงื่อนไขนะคะแล้วมันก็จะขยายออกไปสู่สังคมเรานะคะ ทำให้สังคมเราเนี่ยเป็นสังคมที่ดีแล้วก็มีแต่คนที่มีสุขภาพจิตดีมีความสุขนะคะ แล้วคิดดูว่าถ้าสังคมเราเนี่ยมีแต่คนที่คิดดีมีความสุขเนี่ยแล้วมีสุขภาพจิตดีเนี่ยมันก็ยิ่งจะทำให้ประเทศชาติเจริญก้าวหน้าไปขนาดไหนนะคะ ก็วันนี้ จบแล้ว ดูดิวันนี้แบบว่าครอบครัวกันมากันเต็มเลยให้ดูก็คือพระจันทร์เต็มดวงเลยเห็นไหมเห็นเด็กๆเล่นน้ำไหมคะ แต่เราไม่ได้ตรงใจถ่ายนะไม่ได้มีปัญหา ข้อมูลส่วนบุคคลนะเห็นแค่หลังๆนะเห็นเด็กๆร่าเริงมากนะคะบรรยากาศที่นี่ โรงแรม <laughs> จำชื่อโรงแรมไม่ได้ <laughs> เดี๋ยวว่าเขียนแชร์ให้ข้าง แท็ก location ให้แล้วกันตอนหลังนะคะ ก็ ฝากแชร์ด้วยถ้าเห็นว่าดี วันนี้ก็จะพูดมึนๆงงๆว่าขับรถมา4 ชั่วโมงรถติด <laughs> พอมาถึงก็ไปสปาเลยสปาที่นี่ดีมากเลยนะคะ แล้วก็ทะเลสวยมาก เดี๋ยววันนี้จะรีบ พักแล้วพรุ่งนี้เช้าตื่นแต่เช้าเลยจะมาเล่นน้ำทะเลไม่รู้เล่นได้เปล่าจะมีแมงกะพรุนหรือเปล่าแต่ว่าหาดทรายสวยนะคะหาดทรายสวยมาก ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดติดดาวตอนนี้ก็มีติดอะไรบ้างก็ไม่รู้นะ <laughs> ฝากหน่อยนึงแล้วกันว่า อยากให้มาติดตามความรู้ดีๆสวัสดีค่ะ <laughs> ไม่ต้องเขินไม่ต้องเขินไม่ต้องเขิน น้องน้อยหนาขอบคุณนะคะที่ติดตามกัน สวัสดีค่ะคุณประวิทย์พลที่ชะอำค่ะโรงแรม อะไรรีเจนจำชื่อไม่ได้ <laughs> จองผ่าน Agoda มาแล้ว ก็มาเลย เดี๋ยวพี่ยิปเขียนเอาไว้ให้ข้างล่างค่ะชื่อโรงแรม ที่พักโอเคไม่ถึงขั้นหรูหราแต่ว่าบรรยากาศทะเลเนี่ย สุดยอดแล้วก็มีร้านอาหารริมทะเลด้วยอ่ะแล้วก็ราคาไม่แพงแล้วก็มีสปาด้วยเนี่ยดูดิครอบครัวมากันเต็มเลยเด็กๆมากันเต็มเลย นะคะ ถ้าก็ ฝาก หน่อยนะคะ ฝากติดตามด้วยค่ะวันนี้ต้องขอบคุณมากนะคะที่เข้ามาชมกันแล้วเข้ามา คอมเมนต์กันนะคะ ขอให้มีความสุขมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ